ดูที่หน้า 21 ต่อนะครับนะครับ เมื่อกี้เราได้วาดกราฟแล้วเห็นไหมมีพาราโบลาคว่ำนะครับ แล้วก็มีพาราโบลาหงายนะครับนะทีนี้มาตอบคำถามจากภาพที่ได้นะครับนะเขาถามว่า แกนสมมาตรคือนะครับดูที่แกนที่แบ่งนี่เห็นไหมเส้นดำนี้ นะครับ ก็คือแกน y นั่นเองนะครับ เส้นที่ขนานกับแกน y ก็คือ x เท่ากับหรือว่าเป็นแกน y เลยก็คือ x เท่ากับ h นะครับ x เท่ากับอะไรh ก็คือตัวอะไรนั่นเองนะครับเนี่ยเห็นไหมh ก็คือเป็น0นะครับ x เท่ากับ0นั่นเองนะครับนะจะเขียนว่า x เท่ากับ0ก็ได้ตรงนี้นะครับ x เท่ากับ0นะครับนะ จุดต่ำสุดนะครับ มาดูจุดต่ำสุด จุดต่ำสุดของกราฟนะครับของสมการ y เท่ากับ 2x กำลัง2ลบ3จุดต่ำสุดมันเป็นพาราโบลาหงายนะครับ หงายก็คือ hk เห็นไหม คือ hk h เท่ากับเท่าไหร่ล่ะ0 k คือลบ3เนี่ยพิกัด0ลบ3ต่ำสุดนะครับเห็นไหมพาราโบลาหงายนี่0ลบ3ต่ำสุดนะครับค่าต่ำสุดของ y นะครับค่าต่ำสุดของ y นะครับนะก็คือดูที่ ตัว k ตัวนี้นะครับก็คือลบ3นะครับนะอีกเส้นหนึ่งนะครับจุดสูงสุดเนื่องจากมันเป็นพาราโบลาคว่ำนะครับนะทีนี้ y เท่ากับลบ 2x กำลัง2ลบ3นะครับจุดสูงสุด hk เหมือนกันนะครับนะ เรารู้แหละว่าเป็นจุดย่อ hk นะครับก็ใส่ไป h เห็นไหมอยู่กับ x ตรงนี้0 k ก็คือลบ3นะครับ นะครับค่าต่ำสุดของ y ก็คือลบ3นะครับพิจารณาที่ค่าเนี่ยค่า k นะครับนะก็ได้แล้วนะครับมันจะสัมพันธ์กันกับสมการแล้วก็กราฟที่ได้มานะครับ